ห้า เทคนิคการร้องไห้กับซีนดราม่าในฉบับของเต้ย เทคนิคที่ หนึ่ง คือสิ่งที่เต้ยอยากให้ทุกคนทำมากที่สุดเลย คือการอินกับเรื่องราวที่อยู่ตรงหน้า โฟกัสตัวเอง และรับฟังคู่สนทนาให้มากๆนำตัวเองเข้าสู่บทบาทของตัวละคร และเชื่อว่าตัวเองเป็นตัวละครนั้นได้อย่างสมบูรณ์ เทคนิคที่ สอง การรื้อฟื้นความทรงจำมันเป็นวิธีการดึงเหตุการณ์ในอดีตกลับมา เพื่อที่จะกระตุ้นอารมณ์และสร้างความรู้สึกของเราขึ้นมาอีกครั้ง เทคนิคที่ สาม การจินตนาการ วิธีนี้นะครับผมเป็นวิธีการสมมุติเรื่องราวขึ้นมา เพื่อที่จะมากระตุ้นอารมณ์ของเรา แม้ว่าเหตุการณ์นั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตจริงก็ตาม เทคนิคที่ สี่ การใช้คำกระตุ้น แน่นอนแหละครับว่าคำกระตุ้นความรู้สึกของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันเลย บางคนนะแค่พูดกับตัวเองว่าเหนื่อยก็รู้สึกอยากจะร้องไห้แล้ว ดังนั้นเราต้องหาคำกระตุ้นของตัวเองให้เจอ เทคนิคที่ ห้า การกำหนดลมหายใจ ซึ่งเต้ยจะมีวิธีการกำหนดลมหายใจโดยการหายใจเข้า และสร้างลมหายใจเหล่านี้เป็นมวลมวลหนึ่งให้อัดแน่นอยู่ที่หน้าอก เมื่อเรารู้สึกจุกอยู่ที่หน้าอกแล้วอะเต้ยจะค่อยๆปล่อยลมหายใจเหล่านี้ออกมาทางปาก เดี๋ยวน้ำตามันจะไหลออกมาเอง หวังว่าทุกคนจะนำไปปรับใช้และหาเทคนิคของตัวเองให้เจอ อย่าลืมมาลองให้เต้ยดูด้วยนะ